สวัสดีค่ะทุกคนค่ะทานข้าวกับป้าจุ๊บนะคะ วันนี้ก็ เมนูทุเรียนเหมือนเดิมค่ะ5 วันแล้วค่ะที่ทานข้าวแบบนี้แต่ว่าอร่อยค่ะทุกคนค่ะถูกปากถูกใจ ถูกจริตเราค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ภูใหญ่นะคะ มีผลไม้อย่างอื่นมาตามด้วยค่ะหมายถึงว่า ทุเรียนกับมังคุดเนี่ยมันล้างกันได้เนาะ หลายคนบอกว่าทุเรียนทานเยอะจะร้อนในมันก็มีค่ะมีร้อนในแต่ว่าตัวป้าจุ๊บเนี่ยไม่มีอาการร้อนในค่ะก็เลยทานได้อยู่ตลอดแล้วก็ชอบด้วยมังคุดก็ ล้างเนาะมังคุดมันจะเย็นๆน่ะก็ล้างกับ ทุเรียนได้มันหักล้างกันได้อะเนาะใครจะทานแบบนั้นก็ได้นะคะทุกคนทานทุเรียนแล้วก็ตามด้วยมังคุดเนาะ ป้าจุ๊บก็ผลไม้รากไม้ตามฤดูกาลค่ะทาน ทุเรียนมังคุดเงาะ3 อย่างค่ะ มีอย่างอื่นเหมือนกันนะคะในครัวน่ะแต่ว่าป้าจุ๊บไม่ได้เลือกเอาขึ้นมาเนาะมีผลไม้อื่นๆเยอะแยะเลยค่ะแต่ว่าไม่ได้เอาขึ้นมาทานเนาะทานแค่นี้ก็พอแล้วค่ะอิ่มแล้วไว้ของชนิดอื่นก็ไว้ทานมื้ออื่นเนาะวันใหม่นะคะทุกคนค่ะวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อน หลังจากทำคลิปเสร็จเนาะป้าจุ๊บก็ถึงจะจัดการค่ะไม่อยากจะทานออกสื่อสักเท่าไหร่ก็ค่อนข้างจะขี้อายอยู่ค่ะ <laughs> การทานออกสื่อเนาะแต่ว่าทำได้ไหมทำได้ค่ะแต่ว่า ก็ ยังขจัดความอายจากตัวเอง ไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่กับการทานออกสื่อเนาะเดี๋ยวป้าจุ๊บทำใจได้ ค่อนข้างจะเยอะหมายถึงเกือบ 100% ในการทานเนาะ ในทานออกสื่อนะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกทีนึงนะคะแค่เอาแค่นี้ก่อน ก็จะเอามาเล่าสู่กันฟังว่าทานหลายๆวันติดต่อกันเนี่ยรู้สึกเบื่อไหมบอกได้เลยค่ะว่าไม่เบื่อค่ะ ป้าจุ๊บไม่เบื่อเพราะว่าป้าจุ๊บชอบรัก ชอบทานแบบนี้เพราะเราทานเผ็ดไม่ได้เนาะ ถามว่า เราทานอย่างอื่นได้ไหมก็ได้เหมือนเดิมค่ะได้เหมือนเดิมแต่ว่าถ้าเป็นอาหารที่มันเผ็ดๆหน่อยป้าจุ๊บก็เลี่ยงค่ะเพราะว่าเราเป็นโรคกระเพาะเนาะถึงแม้โรคกระเพาะนั้นจะหายไปแล้วแต่ว่าก็ไม่อยากให้เขากลับมาอีกเพราะว่า เราต้องรู้ตัวเราด้วยค่ะว่าทานอาหารแบบไหนแล้วมันไม่ มันจะทำให้ตัวเราไม่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ทำให้ตัวเราไม่รู้สึกว่า ตัวเราจะแย่เนาะตัวเราอาหารอะไรที่เราทานไปแล้วมันจะทำให้ตัวเรารู้สึกแย่แล้วก็หลีกเลี่ยงนะคะทุกคนถ้าเราทำได้ก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ทานในสิ่งที่ ทานแล้วเราปลอดภัยเนาะเราปลอดภัยกับตัวเองนะคะทุกคนค่ะมาเด้อเดี๋ยวพี่จุ๊บขออนุญาตลงไลน์นะคะทุกคน <laughs> ลงคลิปนะคะ ขออนุญาตจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอทานข้าวก่อน ทานข้าวให้ตรงเวลานะคะ ทุกคนค่ะจะได้ไม่ เป็นโรคกระเพาะเนาะหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เขาจะได้ไม่มาเยือนเราเนาะ ทานข้าวให้ตรงเวลาทำอะไรก็ตามแต่ถ้าตรงเวลาสม่ำเสมอ ไม่ใช่เฉพาะในเรื่องการทานเนาะ รักษาเวลาในการที่เรา มีนัดหมายอะไรก็แล้วแต่เนาะ มันจะทำให้เรา ได้เจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็ feedback กลับมาดีนะคะทุกคนคะถ้าเรารู้จักรักษาเวลาเนาะซื่อตรง มีความซื่อสัตย์ กับสิ่งนั้นๆเนาะ ขอบคุณนะคะทุกคนค่ะที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็คอย support ให้กับป้าจุ๊บอยู่ตลอดนะคะทุกคน ขออนุญาตจบคลิปนะคะขอทานทุเรียน ก่อนนะคะทานข้าวกับทุเรียนถามว่ามีอย่างอื่นไหมกับข้าวแกงน่ะมีค่ะต้มจืดป้าจุ๊บอุ่นมาแล้วเรียบร้อยเนี่ยค่ะเต็มถ้วยเลย ถ้วยใหญ่ๆเลยค่ะต้มจืดเต้าหู้หมูสับค่ะทุกคน ใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะแต่ว่ามันร้อนก็รอให้เขาเย็นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยทานเนาะถ้าอิ่มทุเรียนแล้วก็คงจะไม่แล้วค่ะถ้ายังไงขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะทุกคน ไลค์ คลิปนี้ขออนุญาตจบก่อนนะคะขอบคุณค่ะโอ้ยมีการส่งจูบพร้อม <laughs> ขอบคุณค่ะ